การทำคลิป Reels มีรายได้จริงไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำในการทำคลิป Reels หลายๆคนว่ามีรายได้จริงไหมที่ทำ ผมก็ทำมาประมาณสัก สองเดือนเลยแหละแก่แก่สองเดือนเลยก็ทำลงเรื่อยๆพอไปไล่ก็ท้ายมาลงท้ายมาลงชีวิตประจำวันมั่งพอไปไล่ติดแปลกๆก็ท้ายอ่าเราก็มาตัดต่อลงใน ใน Reels นะครับใน Reels ของ Facebook นั่นแหละบางคน Reels ไว้เลยเรา <laughs> นะครับก็มันเป็นรายได้ไล่จองทางนะครับ ลงในอ่าพอเราตึงกฎเกณฑ์ของ Facebook แล้วเราก็มีรายได้จากตรงนั้นมานะครับก็ลองทำกันเลย เราก็ศึกษาจากในนี้แหละใน Reels แต่ว่าเราเล่คนที่ว่าเขามีประสบการณ์เขาทำมาก่อน แล้วเราก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นว่าวิธีการทำแบบไหนกฎเกณฑ์ของ Facebook มีแบบไหน เราก็ลองทำเราอย่าป้ากฎเกณฑ์มันก็เป็นการสร้างรายได้ แต่ว่าขั้นแรกก็คือต้องสมัครเป็นผู้สร้างรายได้ก่อน เราก็ลงคลิปเรื่อยๆทำให้มีความสุขถ้าหลายคนว่าได้ต่อใดของผมนี่จะได้แล้วนะครับ แต่ว่าถึงไม่มากแต่ว่าเราก็ได้แล้ว <laughs> เป็นการสะสมไว้เหมือนกับใช้ผงร่มไว้นะครับ จากในดาวมั่งอ่าแล้วก็ใน stream โฆษณา ใน Reels ต่อไปนะครับ มันก็ได้ ตอนนี้ก็สะสมกันไว้มันก็เป็นรายได้เราเอกฎเกณฑ์บางทีแค่ลองทำกันเลย เอาชีวิตประจำวันแก่ๆตัวเรานี้แหละทำปันปือมั่งบัตรซี่เปื่อนไหมไม่ต้องบัตรซี่เราทำแล้วเราได้เบี้ยเราว่ามันมีรายได้จริงๆบอกให้